มื้อนี้ผู้ข้าก็สิลองไปใส่เบิ่งซะก่อนพี่น้อง มันเป็นจั่งใด ถ้าจั่งใดแล้ว ผู้ข้าก็จึงสิหาวิธีใหม่ ละแฟนฟังเอ๋ย หยิบเอาก็มาฟัน หันเป็นเกี่ยวเอ้ย ได้เส้นยา หวังสิไปเฮ็ดบ่วง ต้องตายแท้อีแม่เอ้ย หวังจับโจรลักของข้า แต่ก็เมิดปัญญา เอ้ย ขาดไปจ้อยคือเก่า ละทงเอ้ย ทงไหน ผีเพิ่นเป็นผู้เฝ้า เสียงมาเอาหยาบเฮ็ดกิน และแถวดินดอนหม่องอยู่ไกล เพิ่นกะเซาเอาหมด แนวว่าโตคนคอย เอ้ย พ่อแม่ตายแต่ยังน้อย ละฮอดบ่เห็นจักเป็นหน้า จักเป็นตาจั่งใดแน่ เลยขาดพ่อ เลยขาดแม่ เขาจั่งเอิ้นกำพร้าไปหาสน หลีอยู่เขาเหงาในสวง โอ้ยเด้นอ จากบทกลอนประพันธ์แต้ม หมอลำสิงห์ได้เขียนแต่ง ด้วยความฮักด้วยความแพง อยากสืบสานก่อตั้ง หวังมาสร้างคณะลำผู้ฟังเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย คำมาบอกเล่า ผู้เฒ่าเล่า มอนมันขวงนี้ หอมในผีหัวแดง เป็นที่มาเอ๋ย อยู่ในเรื่อง นิทานเดิมปูนเขา ย่านพี่น้องอีสานเฮา พ่อแม่เว้านิทานกล่อม ก่อนสินอนเขี่ยวผู้เฒ่า หยิบมาเว้าเล่าสู่ฟัง หนังทีวีบ่มีแล้ว อาศัยเพียงนิทานเล่า เลยย่านพวกหมู่เจ้า โอ้ยลืมเขา เก่าอีสาน นานวลลาย โอ้ย โอ้ยเด้นอ ผู้ฟังเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าคิดว่าสิไปหาวิธีเอาไปดักไอ้แนวสิ่งที่มันกินปลาพี่น้อง ผู้ข้าเฮ็ดต้อนเฮ็ดลีไว้ ไปมื้อใดก็บ่ได้พี่น้อง มันกินหมด เห็นแต่หัวกองลอกลอน จักมีหยังมากินพี่น้อง ผมละเมื่อยแล้ว เดี๋ยวนี้เมื่อยใส่แล้ว เอาบ่วงอันใดมาใส่ก็ขาด เอาเชือกใหญ่ปานใดมาก็ขาด มื้อนี้ผู้ข้าคิดว่าสิไปปรึกษาหารือทางพ่อเฒ่าจ้ำ ผู้เพิ่นเก่งทางเวทมนต์พี่น้อง เวทมนต์อาคม ไปหาวิธีว่าแนวใดมันสิได้ มันสิถืก ผมอยากเห็นว่ามันเป็นโตจั่งใดพี่น้อง มาบ่แล้วก็สิไปหาเฒ่าพ่อจ้ำมา พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ผมสิไปหาพ่อเฒ่าจ้ำ พ่อใหญ่อำ บ้านโนนเขต เวทมนตราอาคม จ่มใส่ผีก็ยังย้านพุ้นเด้พี่น้อง เวทมนต์เพิ่น อู้ ดีหลายเลยนะ ผมหมดปัญญาแล้ว ต้องอาศัยทางเวทมนต์ คือสิพอซอยเฮาได้ผู้ข้า แต่ว่าเพิ่นก็เล่าให้ผู้ข้าฟังว่า หม่องที่ ผมกำพร้าผีน้อย ไปนิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาสับซาวอยู่หั่น มันเข็ดมันขวง มีผีหัวแดงโตหนึ่ง เพิ่นว่า เวทมนต์เก่ง เพิ่นนี่ก็ยากสิมีผู้ไปปราบได้ แม้แต่อาจารย์ที่ผมไปหาเพิ่นก็ไปปราบบ่ได้ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยแนะนำว่า ให้เจ้าไปขอหมายแม่หมอยเด้อ ว่าซั่น ผู้ข้าก็มาคิดอยู่ว่า แม่นหยังคือหมายแม่หมอย ซึ่งมันแปลออกมาแล้วพี่น้อง หมายแม่หมอย ก็คือหมอยแม่หม้ายพี่น้อง โอ้ สุดปัญญาเลยเด้อบาดนี้ สิไปขอหมอยแม่หม้าย สิไปเว้าจั่งใดพี่น้อง เพิ่นสิให้เฮาอยู่บ่ล่ะ โอ้ ผู้ข้ามันคือจนปัญญาแท้น้อบาดนี้ เว้าก็เว้าทาง เพราะฉะนั้น เวทมนต์ที่ผีหัวแดงนั้นมีวิชาเก่งกล้า ซึ่งถ้าได้หมอยแม่หม้ายนั้น มันสิผูกมัดลักไว้ได้บ่ขาดพี่น้อง เว้าแล้วผู้ข้าก็สิไปหาหมายแม่หมอยเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ตัดบทก่อนหัวข้อ เอาย่อๆ ให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง บทบาทการแสดงจั่งเบิ่งตอนที่ไปขอหมอย หมายแม่หมอย หมอยแม่หม้าย ซึ่งตอนนี้ตัดย่อๆ มาในทางลัดพี่น้อง คันพี่น้องสนใจหรือว่าติดตามรับฟังก็พอสิฮู้เรื่องพี่น้อง มาฟังต่อไปพี่น้อง